วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม ตำบลนาทราย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน นายสันติธรยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในงานประเพณีเปลี่ยนผ้าครองสรีระ ครูบาเจ้าชัยยะวงศาพัฒนา หรือหลวงปู่ครูบาวง วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม ครบรอบมรณกาล ยี่สิบสาม ปี ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในวันนี้มีพุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตศรัทธาชาวบ้านปาเกยอ และศิษยานุศิษย์จากทั่วสารทิศ หลั่งไหลร่วมพิธีสำคัญในการอัญเชิญ องค์สรีระทิพย์ของหลวงปู่ครูบาวง เพื่อเปลี่ยนผ้าครอง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ เพราะตั้งแต่หลวงปู่ล่วงลับไปสังขารของท่านไม่เคยเน่าเปื่อย จนปัจจุบันยิ่งทำให้ทุกคนต่างศรัทธาและเคารพรักมากขึ้น ครูบาชัยยะวงศาพัฒนา หรือหลวงปู่ครูบาวง มรณภาพเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเมื่อครบรอบการมรณภาพจะมีการประกอบพิธีเปลี่ยนผ้าครองสรีระ เพื่อให้ศิษยานุศิษย์ได้แสดงออกซึ่งความเคารพและศรัทธาต่อหลวงปู่ครูบา นอกจากนี้ภายในงานมีพิธีแห่ผ้าไตร ขบวนแห่ต้นไทยทาน ขนาดใหญ่เพื่อถวายในพิธีเปลี่ยนผ้าองค์สรีระทิพย์ของหลวงปู่ ซึ่งเป็นบุคคลที่ชาวปากยอให้ความเคารพและศรัทธาเป็นอย่างมาก ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้สร้างศาสนวัตถุ ศาสนสถานเช่น วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม เจดีย์ศรีเวียงชัย เพื่อดึงและปลุกจิตศรัทธาให้เกิดในคณะศิษย์และเป็นพระผู้พัฒนาพระบาทห้วยต้ม ให้กลายเป็นดินแดนอันสงบสุขและบริสุทธิ์สืบทอดพระพุทธศาสนาจวบถึงปัจจุบัน ธนิสา รายงาน